แต่เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าที่ควรนะคะ อยากจะพูดสนับสนุนน้องนักศึกษามุสลิมอย่างมากก็คือเรื่องของร้านอาหารมุสลิมนะคะ ซึ่งเราหากินลำบากมากโดยเฉพาะที่ท่าพระจันทร์ หลายสิบปีแล้วนะคะที่ยังหาร้านอิสลามไม่ได้เลยนะคะ ตัวเองก็เคยเป็นกรรมการแล้วก็พยายามเสาะหาร้านอิสลามเหมือนกันแต่ว่า พอฟังเงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วค่อนข้างมีข้อจำกัด มากพอสมควรก็เลยอยากจะให้มหาลัยพิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ โดยเฉพาะห้องละหมาด มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะคะที่ Thammasat เป็นมหาลัยใหญ่โต แต่ห้องละหมาด สำหรับส่วนกลางนะคะหมายถึงว่าเป็นห้องละหมาดที่ทุกคนโดยเฉพาะ อาจารย์ข้าราชการนักศึกษามุสลิมที่เข้าถึง สามารถไปปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างโดยที่ไม่ต้องผ่านระบบหรือว่าอะไรต่างๆได้นะคะ คือห้องละหมาดไม่ใช่จะเป็นห้องละหมาดอย่างเดียวนะคะ มันจะต้องมีที่อาบน้ำละหมาดที่สะดวกในการอาบน้ำละหมาดด้วยนะคะ อยากจะเสนอให้มหาลัยเนี่ยพิจารณาให้มีห้องละหมาดที่เป็นส่วนกลางและสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะ อย่างเช่นที่ท่าพระจันทร์หรือว่าที่รังสิตนะคะอย่างเช่นตึกโดมนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างสะดวกเพราะว่าเขาต้องทำประมาณ5เวลาด้วยกันนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้มหาลัยพิจารณาเรื่องนี้อย่างมากและโดยเฉพาะที่มหาลัยจะต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียนประเทศอาเซียนเป็นประเทศศาสนาอิสลามก็เยอะมากเลยหลายประเทศเพราะฉะนั้นถ้ามหาลัยยังไม่พิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็สิ่งที่อยากได้ของท่านอธิการบดี คนที่อยากได้อยากพูดที่อธิการบดีนะคะที่อยากจะได้ก็คืออยากจะให้รู้ทุกวัฒนธรรมและทุกศาสนาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มีไหมครับท่านอาจารย์ประเวศครับ
ผมขอบคุณฮะ ผมจะถามอีก3 ศูนย์ก่อนเดี๋ยวจะวนกลับมาที่รังสิต
ครับ
ที่พัทยามีไหมครับ
มีค่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณเกลียงนะคะค่ะ
สวัสดีครับผมเกรียงผู้ทองนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ศูนย์พัทยานะครับ ก็คงเป็นผู้โดยรวมนะครับ ก็เรื่องแรกนะฮะก็ คือในส่วนของผมเนี่ยก็อยู่ในส่วนของที่เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นนะก็อยากมองเห็นภาพของมหาลัยธรรมศาสตร์ที่ศูนย์พัทยาเนี่ยคือให้เป็นที่รู้จัก ได้ทั่วนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือมองภาพโดยรวมแล้วเนี่ยคือยังเป็นคือเหมือนว่ายังไม่ให้รู้จักเท่าไหร่นะถ้าไปแถวตามพัทยาหรือไปที่ชลบุรีหรือระยองเนี่ยถามว่ารู้จัก ธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยาไหมก็บอกว่ายังไม่รู้จักกันเท่าไหร่ฮะก็คืออยากจะฝากให้ท่านผู้ใหญ่ได้เห็นตัวนี้นะครับแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะแล้วก็ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากมองภาพในอนาคตของที่ธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยาเนี่ยฮะให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่นะแล้วก็ คืออยากให้มีการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และอย่างหนึ่งสถานที่เราเนี่ยคือเท่าที่ทราบนะฮะทุกท่านจะคงเห็นและที่ได้มานะครับ สถานที่ของเราเนี่ยก็ได้รับบริจาคจากคุณถาวรนะฮะก็ ที่ประมาณ500กว่าไร่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เราใช้พื้นที่ไปจริงๆเนี่ยแค่ไม่ถึง20ไร่เลยนะฮะถ้าดูโดยประมาณนะครับ ไม่ประมาณ60ไร่นะถ้าใช้ไปนะครับก็อยากพื้นที่บางส่วนมันเหมือนว่ามันเป็นพื้นที่ว่างนะฮะอยากให้ ในส่วนของ ผู้ใหญ่นั้นเล็งเห็นแล้วก็ จัดกิจกรรมบางอย่างนะครับเหมือนกับให้ประสานงานกันในส่วนของ ก็เรียกอะไร ในส่วนของพื้นที่นะฮะน่าจะเป็นในส่วนของอบจหรือว่าอบตบางส่วนนะฮะเข้ามามีกิจกรรมบ้างนะฮะในส่วนของพื้นที่เราเช่นอาจจะเป็นการพัฒนาในส่วนพื้นที่ที่เหลืออยู่ที่ว่างอยู่นั้นจากส่วนแรกเนี่ยของเราก็มีการปลูกไผ่นะแล้วก็ได้ผลนะได้ผลมากมากบางส่วนนะแล้วก็พื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่โล่งและอย่างของพื้นที่ของเราเนี่ยถ้าโดยมองทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยให้มันโดยขึ้นได้โดยธรรมชาติขึ้นนะฮะมันก็จะรกและเวลาหน้าฝนหรือหน้าฝนเนี่ยมันจะงามมากเลยนะครับและเวลาเสร็จแล้วเนี่ย พอถึงเวลาช่วงของหน้าแล้งก็จะเกิดเรื่องของ ภัยพิบัติขึ้นมาเรื่อยฮะก็จะมีคน พื้นที่รอบข้างเนี่ยของเราเนี่ยก็มาจุดไฟนะครับแล้วก็จะเกิดอันตรายที่ผ่านมาเนี่ยแทบทุกปีนะฮะก็จะมีการป้องกันก็คือในส่วนของเราป้องกันเนี่ยมันป้องกันได้ไม่เต็มที่นะฮะก็อยากให้ ตัวนี้ให้เล็งเห็นนิดนึงนะแล้วก็ในส่วนของ เรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องรั้วนะฮะตอนนี้เขาก็ของก็ประมาณไปสู่บางส่วนแล้วที่มีรั้วไปแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ครบนะฮะขาดทางด้านทิศตะวันตกนะฮะที่ยังเหลืออยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องของเรื่องความปลอดภัยโดยรวมแล้วเนี่ยของเราเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่โล่งนะฮะก็ แล้วในส่วนของพื้นที่ชลบุรีเนี่ยก็มีเรื่องของอาชญากรรมเยอะ ก็อาจจะเป็นของที่เราเนี่ยมันพอช่วงคืนเนี่ยเราก็ไม่ได้มาครอบคลุมไปตลอดมันก็ไม่ได้มาตรวจสอบไปตลอดอาจจะมีการเข้ามาทำ บางสิ่งบางอย่างนะโดยที่เราก็ไม่รู้ไม่เห็นนะฮะก็ไงก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนของ พัทยาก็มีเรื่องประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ เชิญที่ลำปาง
ค่ะ ที่ลำปางขออนุญาตหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะหนู คนเดิมนะคะ สุภานี แก้วมณีนะคะ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานบริหารศูนย์ลำปาง จะขออนุญาตเสนออีกหนึ่งประเด็นนะคะ เป็นประเด็นในเรื่องของความเป็นศูนย์การศึกษาของ ความเป็นมหาวิทยาลัย Thammasat ร์เนี่ยที่มีทั้ง 4 ศูนย์การศึกษาค่ะ อยากจะให้ท่านอธิการบดีคนต่อไปนะคะ ผลักดันในเรื่องของการพัฒนาระบบสารบัญ e-office นะคะให้ ใช้งานให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เคยทราบว่าเมื่อสมัย 4-5 ปีมาแล้วนะคะมหาวิทยาลัยก็ได้มีการรณรงค์ให้ใช้นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ห่างหายหรือว่าส่างซาไปนะคะคือระบบ e-office เนี่ยมันจะสนับสนุนความเป็นศูนย์การศึกษาเนี่ยให้เรามีระบบการสั่งงานที่ทันสมัยนะคะแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ในฐานะที่อยู่ศูนย์ลำปางเนี่ย ท่านอธิการบดีเองหรือว่าท่านรองอธิการบดีเองเนี่ยท่านต้องเดินทางไปมาอยู่ตลอดเวลานะคะอย่างท่านรองอธิการบดีเนี่ยปัจจุบันท่านก็ดูทั้ง ศูนย์ลำปางนะคะศูนย์พัทยาและท่านต้องทำงานที่ท่าพระจันทร์และก็รังสิตด้วยหากระบบ e-office เนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะก็จะสามารถเสนองานให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาลงนามหรือสั่งการได้โดยระบบนี้นะคะอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะปัจจุบันเนี่ย ทางศูนย์ลำปางเนี่ยใช้ระบบการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์โดยผ่านทางอีเมลเท่านั้นนะคะซึ่งอีเมลของ tu.ac.th เองเนี่ย ก็ความจุเนี่ยก็รับได้ไม่มากนะคะเราจึงจำเป็นต้องไปใช้ ที่อยู่อีเมลเนี่ยของเอกชนอื่นๆเช่น Gmail หรือว่า Hotmail เนี่ยนะคะซึ่งคิดว่าบางทีมันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับข้อมูลข่าวสารนะคะก็เลยอยากจะขอเสนอว่าอยากจะให้ท่านอธิการบดีคนต่อไปนะคะพิจารณาผลักดันในเรื่องของระบบ e-office ให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปในสมาร์ทโฟนได้ซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมในเรื่องของการสื่อสารทางโทรศัพท์เนี่ยก็จะดีมากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ มาที่ท่าพระจันทร์ มีไหมครับ ท่าพระจันทร์เชิญอีกครั้งนะ
ขอบพระคุณค่ะพอดีนึกขึ้นได้ขออีกสักรอบหนึ่งนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ฝากมาพอดีอยู่ในนั้นแล้วก็คือเรื่องของยุงที่ศูนย์รังสิตเขาบอกว่าเยอะมากแล้วก็ยุงตัวใหญ่มากนะคะซึ่ง ทำให้ป่วยไปหลายท่านเหมือนกันค่ะยุงค่ะยุงค่ะท่าน ค่ะเรื่องของอนามัยสุขอนามัยด้านนี้ค่ะเขาบอกว่า ฝากท่านธิการนะคะว่าที่ธิการคนใหม่ด้วยว่าดูแลเรื่องยุงแล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์ก็คือไวรัสคอมพิวเตอร์ค่ะ <laughs> อันนี้อาจารย์โดนกันมาเองในตึก SC ค่ะ เคยพูดกันในที่ประชุมกบม.แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นคือมันยังคงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่าสุดก็คือมีอาจารย์ของคณะหลายท่านนะคะ การแก้ไขโดยบอกว่าให้ write CD ไปมันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องเพราะว่า อย่างที่ของคณะเนี่ยค่ะอาจารย์ต้องอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องมา write CD ทุกอาทิตย์ ไหมคะเพื่อที่จะแต่ว่าเวลาเราไปหางานเราจะใส่แต่ตามไดรฟ์ไว้แล้วทุกครั้งที่ต้องไปสอนต้องมานั่ง write CD พอเราไปเจอภาพยนตร์คือเราสอนเรื่องภาพยนตร์เรื่องโฆษณามันอะไรที่ใหม่ๆเนี่ยค่ะ มันทำให้ มันเป็นภาระในการที่จะต้อง write CD เพราะบอกว่าถ้ากลัวจะติดไวรัสแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการดูแลในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยที่นั่นยังตัวเองคิดว่ามันยังไม่ดีพอแล้วก็มันเป็นไวรัสชนิดแรงที่ว่าซ่อนไฟล์แล้วกินไฟล์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่มีเจ้าหน้าที่ประจำที่เราใช้เงินลงทุนจำนวนมากนะคะในขณะเดียวกันทราบว่าอย่างของคณะก็ถูกก็เหมือนกับแชร์ค่าใช้จ่ายบางส่วนด้วยนะกับมหาวิทยาลัยถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคณะนะคะ ตรงนี้น่าจะมีการดูแล ทุกวันมากกว่า ในการที่จะเข้าไปที่จะดูแลในคอมพิวเตอร์ของตึกที่เรียนตึก SC นะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านก็คือ มีเท่าที่ฟังผู้ปกครองที่พูดมาก็คือว่า ต้นทุนของนักเรียนที่เข้าไปเป็นนักศึกษาของ Thammasat ร์นะคะเขาบอกว่า เท่าที่คุยกันมาก็คือต้นทุนสูงขึ้นกว่ามหาวิทยาลัยอื่นถามว่าต้นทุนตรงนี้มาจากไหนก็คือการที่ถ้าเลือกสำหรับเปรียบเทียบในเมืองกับนอกเมืองนะคะต้นทุนก็คือ หอพักแพงมากนะคะตอนสมัยก่อนที่ลูกสาวเรียนนะคะหอพักตอนนั้นยังไม่แพงพอ4 ปีผ่านไปตอนนี้ มาถามอีกทีเนี่ยมันเริ่มเข้า 6,000 7,000 ต่อหนึ่งห้องซึ่งมันแพงมากนะคะถ้าเราเทียบกับหอพักที่อยู่ในเมือง ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นี่คือหอพักรอบนอกเพราะว่าหอพักข้างในแน่นอนที่สุดว่ามีข้อจำกัดเพราะว่า จำนวนกับ จำนวนหอพักกับจำนวนเด็กนี่ไม่ balance กันมันเด็กก็ต้องอยู่ข้างนอกแต่ว่าหอพักข้างนอกราคาแพงมากค่ะอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นต้นทุนเพิ่มของผู้ปกครองในการที่จะนำลูกหลานตัวเองมาเรียนที่รังสิตค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ เชิญอาจารย์อเนกที่ศูนย์รังสิตฮะ
มีอีกแล้วครับศูนย์รังสิตไม่เคยขาดความคิดเห็นเชิญเลยครับ
อาจารย์เรียนท่านประธานครับ ผมวิกรเพิ่มพวกจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ชั้นปีที่3นะครับอยู่สภานักศึกษาด้วย แต่ขออนุญาตพูดในภาพรวมของนักศึกษาทั่วไปนะครับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนักศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับการรับบริการทางวิชาการและการรับบริการต่างๆ คือเราจะเห็นได้จากมหาวิทยาลัยต่างๆเช่น มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหรือมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเราจะเห็นว่าการบริการนักศึกษาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการอยู่ที่สำนักงานอธิการบดี ในจุดเดียวเป็นตึกเดียวแล้วรับบริการอย่างเดียวเช่นสมมุติว่าเราจะไปติดต่อในเรื่องของ สำนักทะเบียนเนี่ยเราก็ไปติดต่อที่ตึกสำนักงานอธิการบดีแล้วเราก็เดินไปจ่ายตังค์ในตึกสำนักงานอธิการบดีซึ่งเป็นกองคลังซึ่งมันจะมีลักษณะที่มันอยู่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นกับเชิงกายภาพที่มันกระจัดกระจาย แล้วคือมันยากลำบากอย่างหนึ่งว่าสมมุติเช่นการติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่เนี่ย เวลาพักของนักศึกษากับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ตรงกัน แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าสมมติไปติดต่อในช่วงเวลาบ่าย แต่ว่าเราต้องเข้าเรียนตอน 13:30 นแล้วการจ่ายเงินเนี่ยก็ต้องไปจ่ายหลังเลิกเรียนนั่นหมายความว่า ระยะเวลาตรงนั้นพอจะกลับมาติดต่อกับกองคลังทีก็ต้องรอวันต่อไปซึ่งมันเป็นปัญหามากนะครับในการลักษณะของการบริหารจัดการที่มันกระจัดกระจายไม่มีการมารวมตัวกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษาที่แต่ละคณะหรือว่าหลายๆส่วนที่เราไม่เคยแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของมหาลัยเองก็ไม่เคยมีการ ร่วมมือกันหรือการบูรณาการกันในการประสานงานในการทำงานของแต่ละฝ่ายเราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่นสมมุติเรามีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เราจะจัดอย่างสมมุติว่าเป็นโครงการหนึ่งเช่นโครงการ Thammasat ทำนา แต่คณะก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นกิจกรรมของนักศึกษาแต่เราไม่เคยดูเราไม่เคยมีปฏิทินของมหาลัยที่ชัดเจนในรูปแบบที่ชัดเจนว่าแต่ละเดือนมหาลัยจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ละเดือน ลักษณะงานจะเป็นแบบไหนและรูปแบบงานจะเป็นแบบไหน นะครับ เรื่องที่3ก็คือเรื่องของวิชาการในแต่ละหลักสูตรของคณะ คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการมาเป็นนักศึกษา Thammasat ทุกคนต้องผ่านวิชาบังคับเช่น TU 110 120 หรือ TU 122 แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยวิชาเหล่านี้ถ้าเรา Thammasat ต้องการจะเน้นความเป็นวิชาการหรือ Thammasat ต้องการเน้นสายวิชาชีพนั่นหมายความว่า ถ้าเราต้องการผลิตบุคลากรที่ตรงสายงานที่จะออกไปให้บัณฑิตมีงานทำนั่นหมายความว่ายกตัวอย่างเช่นเราต้องการผลิตนักสังคมสงเคราะห์ที่จะออกไป รับใช้บริการสังคมนั่นหมายความว่าวิชา TU ต่างๆที่เป็นวิชาของมหาลัยก็จะต้องปรับให้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นสายวิชาชีพของแต่ละสายเช่น TU 122 วิชากฎหมายในชีวิตประจำวันก็จะต้องปรับให้สอดคล้องกับสายวิชาชีพก็จะต้องมีกฎหมายที่เกี่ยวกับการดำเนินงานสังคมสงเคราะห์ขึ้นมา เพื่อให้หลักสูตรของแต่ละคณะแต่ละวิชาชีพเองเนี่ยมีความมั่นคงและมีความแน่นที่เราจะสามารถแข่งขันหรือผลิตบุคลากรผลิตบัณฑิตที่จะสามารถออกไปรับใช้สังคมได้ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของลักษณะอีกเรื่องนึงก็คือคุณภาพชีวิตของศูนย์รังสิตที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่กันในลักษณะของฝากความหวังแบบ ไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่ คือที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่จะโทษมหาลัยหรืออะไรนะแต่พูดให้เห็นภาพคือว่าปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของเวลากลางคืนเนี่ย Thammasat ศูนย์รังสิตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก มันเหมือนลักษณะ มัน โดยเฉพาะบางมุมบางจุดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะจุดที่อับและจุดที่มืดในเชิงกายภาพ ดังนั้นเนี่ยถ้า Thammasat ศูนย์รังสิตต้องการเป็น Thammasat ที่จะเป็นศูนย์ใหญ่จริงๆต่อจากท่าพระจันทร์นั้นหมายความว่าความปลอดภัยคุณภาพชีวิตของศูนย์รังสิตเองก็จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่จะเรียนเพราะว่าถ้า เห็นภาพชัดก็คือว่าถ้าสมมติออกมาจากหอเนี่ย แล้ววันนั้นฝนตกหรือเกิด อะไรก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถไปเรียนได้เพราะว่าตึกเรียนอยู่อีกฝั่งหนึ่งหอพักอยู่อีกแห่งแต่เราไม่เคยมีหลังคาหรือ cover way ที่จะต่อเนื่องหรือเชื่อมต่อให้ถึงตึกเรียนได้เลย นั่นหมายความว่า เราขาดการมองภาพแบบองค์รวม ดังนั้นเนี่ยในความรู้สึกผมก็คือถ้าถามว่า เราต้องการอธิการบดีแบบไหน สิ่งที่ข้อหนึ่งที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องมีก็คือการเป็นนักประสานงานที่ดี นั่นหมายความว่าต้องประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยทั้งคณะสถาบัน หรือหน่วยงานต่างๆสองก็คือ อธิการบดีจะต้องเป็นนักบริหารงานที่ดี ในส่วนของการบริหารจัดการ ในภาพรวมของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่จะส่งเสริมทางด้านวิชาการหรือส่งเสริมที่จะส่งเสริมบัณฑิตที่พึงประสงค์ที่จะออกไปรับใช้สังคมประเทศชาติตามนโยบายที่เราได้ผลิตมาโดยตลอดถึง79ปีจนจะถึง80ปี ผมเชื่อว่าเด็ก Thammasat หลายคนเองก็อย่างที่หลายๆท่านพูดเด็ก Thammasat หลายคนเองก็ยังอาจจะขาดจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจาก การที่เราจะเข้ามาใน4ปีแล้วเราจะปลูกฝังได้ในระยะเวลาสั้นๆแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราปรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเช่นเราจะมองภาพในส่วนของวิชาการว่าปี3ปี4เนี่ยเราสนับสนุนให้เขา มีการ รับใช้สังคมเช่นเราอาจจะมีการเป็นโปรเจกต์ที่จะให้เขาจบเนี่ยลักษณะก็คือให้ไปตอบแทนสังคมหรือให้ไปพัฒนาสังคมผมเชื่อว่ามันอาจจะทำให้มันซึมซับได้เองผ่านกระบวนการที่เราจะเรียนรู้ได้ ทางสิ่งที่เราจะตอบโจทย์สังคมได้ในอนาคตนะครับขอบคุณครับ
ครับ มีอีกไหมครับอาจารย์อเนก
ไหมครับ พวกเรามีใครจะพูดอีกไหมครับ ไม่มีแล้วครับอาจารย์ประเวศครับ
ครับ ที่ พัทยามีไหมครับ
พัทยามีเพิ่มเติมค่ะของฝ่ายการศึกษาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะมีประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านบริการวิชาการอีก ประมาณ2ประเด็นนะคะ
จะไปเป็นกรรมการ
ค่ะ แนะนำตัวอีกทีหรือเปล่าคะ สุภาคำประโคนนะคะเป็นบรรณารักษ์ค่ะ ประเด็นที่ต้องการจะเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ เป็นประเด็นเกี่ยวกับการเปิดการเรียนการสอน ระดับบัณฑิตศึกษาที่ศูนย์พัทยานะคะก็คือปัจจุบันนี้มีแนวโน้มที่จะมีการ ปิดโครงการหรือปิดหลักสูตรจากศูนย์พัทยาไปนะคะอาจจะเกิดจาก ปัญหาหลากหลายประเด็นแต่ว่าเท่าที่พบเห็นก็คือ ส่วนใหญ่จะเกิดจากประเด็นการประชาสัมพันธ์ เรื่องการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ศูนย์พัทยาอาจจะยังไม่ทั่วถึงแล้วก็ส่งผลให้จำนวนนักศึกษาอาจจะไม่มากเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ บางทีหลักสูตรที่มาเปิดการเรียนการสอนอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับ ท้องถิ่นเท่าที่ควรคิดว่า น่าจะมีการผลักดันให้ มีการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอน ในสาขาที่ เป็นสาขาเด่นๆของ Thammasat ร์นะคะอย่างเช่น ของคณะนิติศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์แล้วก็ เศรษฐศาสตร์เป็นต้นนะคะ อันนี้คือ ประเด็นเรื่องการเปิดการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษาค่ะ แล้วก็อีกอันนึง ประเด็นเกี่ยวกับการจัดบริการวิชาการนะคะคืออยากให้มีการผลักดันและก็สนับสนุนให้มีการ อบรมนะคะให้ผู้ที่กำลัง